เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตครับ แต่ว่าทุกวันนี้คนกรุงเทพต้องเสียเวลาไปมากกว่า 71 ชั่วโมงต่อปี จากปัญหารถติดบนท้องถนน รถติดนับเป็นปัญหาสุดคลาสสิกที่อยู่คู่กับกรุงเทพมาเนิ่นนานครับ และก็เป็นความท้าทายที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนมือผู้นำมากี่คน ก็ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างจริงจัง แต่ว่าเราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อภาครัฐกำลังเตรียมนำมาตรการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดที่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศมาใช้กับกรุงเทพ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มาตรการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดถูกยกมาพูดถึง แต่ว่าครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้จริง หรือว่าต้องพับโครงการไปเหมือนที่ผ่านมา และหากเราถอดบทเรียนจากต่างประเทศ สรุปแล้วประชาชนได้หรือว่าเสียประโยชน์มากกว่ากัน ติดตามได้ในรายการ KEY MESSAGE ครับ การเผื่อเวลาออกจากบ้านอย่างต่ำ1ชั่วโมง เป็นหนทางรับมือกับปัญหารถติดที่คนกรุงเทพคุ้นชินกันเป็นอย่างดีครับ แต่ว่าหากวัดตัวเลขเชิงสถิติตามรายงานของดัชนีการจราจรติดขัดของบริษัททอมทอมเมื่อปี 2021 ระบุว่าในช่วงเวลาเร่งด่วนในช่วงเช้า การเดินทางปกติที่ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก 12 นาทีนะครับขณะที่ช่วงเย็นการเดินทางปกติที่ใช้เวลาแค่ 30 นาที ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก 18 นาที แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าปี 2021 เป็นช่วงของการระบาดของโควิด ที่หลายบริษัทมีนโยบาย work from home ดังนั้นหากเราย้อนกลับไปดูตัวเลขปี 2019 ช่วงก่อนเกิดการระบาดใหญ่ ระยะเวลาที่คนกรุงเทพใช้ในการเดินทางเพิ่มสูงกว่าปี 2021 เกือบเท่าตัวครับ หรือว่าโดยเฉลี่ยในปี 2019 คนกรุงเทพจะต้องเสียเวลากับรถติดบนถนนประมาณ 8 วันกับอีก 15 ชั่วโมง หรือว่าคิดเป็นมูลค่าประมาณ 11,000 ล้านบาทต่อปี สาเหตุสำคัญที่ทำให้ปัญหารถติดในกรุงเทพทวีความรุนแรงขึ้น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าประชาชนนิยมเดินทางโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวมากกว่าขนส่งสาธารณะ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ทำให้กลุ่มชนชั้นกลางสามารถซื้อรถยนต์ส่วนตัวได้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงบริษัทรถยนต์ก็ผลิตรถที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ เช่นพวกรถอีโคคาร์ เห็นได้จากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายอดจดทะเบียนรถยนต์ในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยข้อมูลทางสถิติของกรมขนส่งทางบกวันที่ 31 กันยายน 2565 ระบุว่ามีรถทุกประเภทจดทะเบียนสะสมในกรุงเทพรวมกันทั้งสิ้น 11.5 ล้านคัน ในจำนวนนี้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคล 6.9 ล้านคัน แต่ในรอบ 10 ปีมานี้ครับ กรุงเทพกลับแทบไม่มีพื้นที่ถนนเพิ่มขึ้นเลย จากการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ของอดิศักดิ์กันทเมืองลี้ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองหรือว่า UDDC ที่เผยแพร่ลงเว็บไซต์ The Urbanist กล่าวโดยสรุปเอาไว้นะครับว่ามาตรฐานเมืองที่ดีที่จะทำให้การจราจรคล่องตัวจะต้องมีสัดส่วนพื้นที่ถนนต่อพื้นที่เมืองไม่ต่ำกว่า 20-25% หลายเมืองจึงใช้เกณฑ์มาตรฐานของสัดส่วนพื้นที่ถนนต่อพื้นที่เมืองเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของเมืองครับ ตัวอย่างเมืองต่างๆทั่วโลกที่มีค่าสัดส่วนพื้นที่ถนนต่อพื้นที่เมืองที่สูงกว่าค่ามาตรฐานก็เช่น กลุ่มเมืองในอเมริกา เช่นชิคาโก บอสตัน พอร์ตแลนด์ นิวยอร์ก หรือว่ากลุ่มเมืองในยุโรปอย่างปารีสของฝรั่งเศส กรุงเวียนนาของออสเตรีย หรือว่ากรุงโตเกียวของญี่ปุ่น เมืองเหล่านี้ล้วนมีสัดส่วนพื้นที่ถนนต่อพื้นที่เมืองสูงกว่ากรุงเทพทั้งสิ้นครับ ขณะที่กรุงเทพมีพื้นที่ทั้งหมด 1,569 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นพื้นที่ถนน 113.06 ตารางกิโลเมตร หรือว่าคิดเป็นเพียง 7.2% ของพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าค่ามาตรฐานถึง 3 เท่า โดยเขตที่มีสัดส่วนพื้นที่ถนนมากที่สุด 5 อันดับ คือเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ตามมาด้วยเขตบางรัก เขตราชเทวี เขตปทุมวัน และเขตพระนคร แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ แม้ว่ากรุงเทพจะมีสัดส่วนถนนน้อยกว่าพื้นที่เมือง แต่การจะสร้างถนนเพิ่มก็อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก เพราะว่าการลงทุนเพิ่มเติมในโครงสร้างพื้นฐานสำหรับถนน มีแนวโน้มที่จะทำให้ปัญหาย่ำแย่ลง ดังนั้นภาครัฐจึงพยายามพิจารณามาตรการอื่นๆมาช่วยแก้ไขปัญหา หนึ่งในนั้นก็คือค่าธรรมเนียมรถติดครับ การเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมีลักษณะคล้ายคลึงกับการเก็บค่าทางด่วนที่เราคุ้นเคยครับ ซึ่งเป็นมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ที่ใช้สำหรับลดปริมาณความหนาแน่นในการคมนาคมต่างๆ เช่นถนน สนามบิน รถไฟ แนวคิดนี้ถูกเสนอโดยวิลเลียม วิกเล่เป็นเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ปี 1996 ที่จุดประกายแนวคิดนี้ขึ้นมาในช่วงทศวรรษ 1950 ครับ ช่วงนั้นนิวยอร์กต้องประสบกับปัญหาความหนาแน่นของผู้ใช้บริการรถไฟใต้ดินเป็นอย่างมาก วิลเลียมจึงเสนอให้ขึ้นค่าโดยสารในช่วงเวลาเร่งด่วน หรือว่าในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น แต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐมองว่ามีความเสี่ยงเกินไป และยังขาดความพร้อมด้านเทคโนโลยี แนวคิดนี้จึงไม่ได้รับการสานต่อครับ แต่ว่าภายหลังวิลเลียมก็ได้เสนอการเก็บค่าธรรมเนียมในลักษณะเดียวกันอีกกับการเดินทางโดยถนน พร้อมกับเสนอระบบเก็บค่าธรรมเนียมอัตโนมัติเป็นรายเดือนที่คล้ายกับ Easy Pass ในปัจจุบันครับ สิงคโปร์ครับเป็นประเทศแรกในโลกครับที่มีการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมาใช้ในปี 1975 โดยรถที่เข้าไปในเขตใจกลางเมืองในช่วงเวลาตั้งแต่ 7:30 นถึง 10:30 นในช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์จะต้องซื้อตั๋วรายวันตามจุดกั้นทางเข้าเมือง ผ่านไปเพียง 2-3 เดือนหลังจากประกาศใช้มาตรการนี้ครับ สิงคโปร์สามารถช่วยลดความแออัดใจกลางเมืองได้ถึง 20% แต่ไม่นานครับต้องประสบกับปัญหาระบบเก็บเงิน จนทางการต้องเปลี่ยนแผนมาใช้ระบบ Electronic Road Pricing หรือว่าการเก็บค่าผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จะหักเงินอัตโนมัติบนท้องถนนจากอุปกรณ์ In-Vehicle Unit ที่ต้องติดตั้งอยู่บนรถทุกคัน และก็มีราคาแตกต่างกันด้วยครับ ทั้งขนาดของรถและความเร็วที่ใช้ในการขับขี่ ความสำเร็จในการลดปัญหาจราจรติดขัดใจกลางเมืองของสิงคโปร์ก็ทำให้ประเทศอังกฤษที่เคยจะใช้มาตรการนี้ตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2560 ต้องกลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งครับ และเริ่มประกาศใช้จริงในกรุงลอนดอนเมื่อปี 2003 ปัจจุบันครับที่อังกฤษมีการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดครั้งละ 15 ปอนด์หรือประมาณ 627 บาท ในช่วงวันธรรมดาช่วงตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น และก็วันเสาร์อาทิตย์ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น ผ่านการใช้กล้องตรวจจับป้ายทะเบียนอัตโนมัติ จับภาพยานพาหนะที่เดินทางเข้าไปในโซนเก็บค่าธรรมเนียม และจะส่งใบเรียกเก็บเงินไปให้เจ้าของรถชำระผ่านทางระบบออนไลน์ในภายหลัง นอกจากสิงคโปร์และลอนดอน ปัจจุบันก็ยังมีกรุงสต็อกโฮล์มและก็เมืองโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดน มิลาน อิตาลี รวมถึงนิวยอร์กที่สหรัฐ ที่มีการประกาศใช้มาตรการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเช่นเดียวกัน ผลการศึกษาในหลายเมืองแสดงให้เห็นนะครับว่า ผลที่ได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมรถติด สามารถลดความหนาแน่นของรถยนต์บนถนนได้ประมาณ 10-34% ประหยัดเวลาในการเดินทางได้ 15-33% และก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ตั้งแต่ 2.5 ถึง 22% รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลจากโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศได้ด้วยนะครับ และผลลัพธ์ในเชิงบวกนี้เองที่ทำให้ไทยก็อยากนำมาตรการการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดกลับมาปัดฝุ่นมาอีกครั้งหนึ่ง ที่บอกว่าปัดฝุ่นก็เพราะว่าประเทศไทยมีแนวคิดการเก็บค่าธรรมเนียมรถติด ซึ่งถูกพูดถึงเมื่อประมาณ 14 ปีที่แล้วครับ โดยคุณอภิรักษ์โกษโยธิน ผู้ว่าราชการกรุงเทพในขณะนั้น ที่เสนอให้มีการเก็บค่าผ่านทางรถยนต์ที่ขับเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจชั้นใน เช่น ย่านสีลม สุขุมวิท และสาทร ซึ่งเป็นย่านที่มีรถไฟฟ้าให้บริการ แต่ว่าท้ายที่สุดนโยบายนี้ไม่มีความคืบหน้าและก็ต้องพับลงไปครับ หลังจากที่คุณอภิรักษ์ประกาศลาออกจากตำแหน่ง แต่ว่าล่าสุดครับ เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.เปิดเผยในงานสัมมนาปิดโครงการสนับสนุนการพัฒนามาตรการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีความท้าทายของภาคการขนส่ง ซึ่งเป็นการจับมือกับองค์กรร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันที่ชื่อว่า GIZ นะครับเขาศึกษาวิธีแก้ปัญหาด้านต่างๆของการขนส่งมาตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2565 แล้วก็ผลการศึกษานะครับทำให้สนข.เล็งเห็นความเป็นไปได้ในการนำมาตรการการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมาใช้บริเวณเขตพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นของกรุงเทพเพื่อลดปัญหารถติดและก็ฝุ่น PM 2.5 โดยทาง GIZ ได้จำลองพื้นที่นำร่องจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดโดยใช้แนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเป็นจุดตั้งต้นสำหรับการเดินทางเข้าพื้นที่ใจกลางเมืองครับ เช่นย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปทุมวันและก็จตุจักรซึ่งพบนะครับว่าหากมีการนำมาตรการการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมาใช้จะสามารถลดการจราจรติดขัดได้ประมาณ 20% และช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ประมาณ 3-36% ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 100,000 ถึง 650,000 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจไปครับ เบื้องต้นทางสนข.จะพิจารณาผลการศึกษาอย่างถี่ถ้วน โดยจะดูตั้งแต่ความพร้อมของระบบขนส่งสาธารณะ ทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงระบบฟีเดอร์ต่างๆ เช่นพวกรถโดยสารประจำทางและระบบตั๋วร่วมที่ต้องมีความสมบูรณ์ หลังจากนั้นจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ก่อนเสนอไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อพิจารณาความเหมาะสมภายในปีนี้ครับ โดยหากพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เหมาะสม หรือว่าส่งผลกระทบต่อประชาชน ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่นำมาตรการนี้มาใช้ครับสำหรับอัตราการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดตามแบบจำลองได้กำหนดค่าธรรมเนียมสำหรับรถทุกประเภทในราคาคันละ 60 บาทต่อเที่ยวครับ ซึ่งอ้างอิงจากราคาค่าผ่านทางพิเศษที่ประชาชนยอมจ่ายได้ ส่วนรูปแบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนั้นจะประยุกต์ใช้จากระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติ แบบไม่มีไม้กั้นหรือว่า M-Flow คือรถเข้าไปใช้ก่อนค่อยจ่ายที่หลังเหมือนแบบประเทศสิงคโปร์นะครับ ส่วนงบประมาณที่ได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติด จะจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบขนส่งสาธารณะมาใช้ขับเคลื่อนและก็พัฒนาระบบบริการขนส่งสาธารณะต่างๆ แม้การเก็บค่าธรรมเนียมรถติดจะเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าหลายเมืองทั่วโลก นักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ มักกังวลว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนครับ เพราะว่าช่วงแรกที่มีการเสนอมาตรการนี้ออกไปครับ พวกเขาจะต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากสังคมเสมอ โดยเหตุผลหลักๆ คือประชาชนอาจจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับประโยชน์จากการเก็บค่าธรรมเนียมรถติด หรือว่ากังวลกับค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ครับในช่วงก่อนเริ่มประกาศใช้มาตรการ การสื่อสารถึงที่มาที่ไปหรือว่าการจะนำเงินไปใช้ประโยชน์อย่างไร อาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนความคิดในเชิงลบของประชาชนได้ทันทีครับ โดยในกราฟของภาพนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า การยอมรับจะลดฮวบลงในช่วงก่อนวันประกาศใช้มาตรการ เนื่องจากเพิ่งมีการเผยแพร่รายละเอียดออกไป แล้วก็มีแนวโน้มที่สื่อจะนำเสนอข่าว โดยลดการเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ แต่ว่าจะเน้นเรื่องปัญหาค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแทน ทำให้แผนการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมักไม่ได้ไปต่อในช่วงนี้ครับ เนื่องจากรัฐบาลก็กังวลว่าจะเกิดการต่อต้านจากประชาชน อย่างไรก็ตามครับข้อมูลจากผลการศึกษา ระบุว่าหากสามารถดำเนินนโยบายนี้ได้สำเร็จ และก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เมื่อเวลาผ่านไปประชาชนจะเริ่มเปลี่ยนความคิดตัวเองในเชิงบวกมากขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกจึงมีความสำคัญอย่างมาก ต่อการเปลี่ยนใจมายอมรับในภายหลัง เพราะว่าประชาชนจะเปรียบเทียบผลลัพธ์กับข้อมูลที่ได้รับก่อนหน้า และถ้าเป็นไปในทางเดียวกัน ในอนาคตพวกเขาก็จะมีแนวโน้มลดอคติลง หรือว่ายอมเปิดรับมาตรการใหม่ได้ง่ายขึ้นครับ เหมือนในภาพนี้นะครับที่ทั้ง 5 เมืองประชาชนส่วนใหญ่จะให้การยอมรับมากขึ้นหลังประกาศใช้นโยบาย อีกประเด็นหนึ่งครับที่รัฐและประชาชนมักกังวลคือผลกระทบด้านลบที่อาจเกิดขึ้นต่อธุรกิจบางประเภทแน่นอนว่าธุรกิจที่ต้องพึ่งพาลูกค้าที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักย่อมเสียประโยชน์ครับแต่ในทางตรงกันข้ามธุรกิจอื่นๆก็อาจได้รับประโยชน์มากขึ้นจากการที่มีผู้คนหรือว่าลูกค้าเดินทางสัญจรไปมา โดยในเมืองทั้งหมดที่มีการศึกษาล้วนเกิดผลลัพธ์เชิงบวกต่อสังคมมากกว่าเชิงลบครับทำให้ผลกระทบสุทธิต่อภาคธุรกิจแทบจะเป็นศูนย์และรายได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมการใช้ถนนก็มักนำไปพัฒนาการจราจรในภาพรวมให้ดีขึ้นกว่าเดิม เช่นที่สต็อกโฮล์มที่มีการลงทุนพัฒนาถนนเลี่ยงเมืองหรือว่าโกเทนเบิร์กก็สร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าใต้ดินสายใหม่ ทางนี้ครับแม้ว่าการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดจะมีผลในเชิงบวกในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าผู้คนอาจเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นนอกโซนเก็บค่าธรรมเนียมจนทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณรอบๆแทนและกรุงเทพครับก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีโครงข่ายการจราจรที่ซับซ้อนอีกทั้งยังมีสภาพการจราจรที่ติดขัดกระจายเป็นวงกว้างการกำหนดพื้นที่เก็บค่าธรรมเนียมที่เหมาะสมจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหมือนกันครับ อีกทั้งเมืองส่วนใหญ่ที่มีการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดมักลงทุนพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะให้สามารถเดินทางได้สะดวกและก็มีเส้นทางที่เชื่อมต่อกันได้ดีก่อนจึงเริ่มประกาศใช้มาตรการนี้นะครับ ซึ่งเมื่อมองย้อนกลับมาที่กรุงเทพครับการเข้าถึงการขนส่งสาธารณะมันยังเป็นไปด้วยความยากลำบาก รถไฟฟ้าหลายเส้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างและก็มีค่าโดยสารที่ราคาค่อนข้างสูง ส่วนรถเมล์ที่ได้ชื่อว่าเป็นการขนส่งสาธารณะขั้นพื้นฐานนั้น ผลการเก็บรวบรวมข้อมูลสายรถเมล์ในกรุงเทพของ Rocket Media Lab สะท้อนนะครับว่าหลายพื้นที่ยังมีรถเมล์ให้บริการเข้าเมืองค่อนข้างน้อยครับโดยเขตที่จำนวนสายรถเมล์ผ่านน้อยที่สุดคือคลองสามวาที่มีแค่2สายทุ่งครุลาดกระบังและก็ลาดพร้าวรวมถึงหนองจอกที่มีเพียงแค่3สายเท่านั้น ดังนั้นครับแม้มาตรการการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดจะเป็นเหมือนไพ่เด็ดแต่ว่ารัฐก็ไม่ควรมองข้ามความจำเป็นในการสร้างทางเลือกให้แก่ผู้สัญจรด้วยการทำให้ขนส่งสาธารณะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็มีราคาที่สมเหตุสมผลเสียก่อนไม่เช่นนั้นครับมาตรการการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดก็อาจไม่ได้ผลอย่างที่คิด ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ Key Message มีการแลกเปลี่ยนความเห็นและก็ข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ